ในตอนนี้ของ Uncaged เราเดินทางไปที่ตอนกลางของอเมริกา บ้านของระบบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอีกมากมาย เรามีสัตว์ป่ามากมายให้ค้นพบในวันนี้ ชีวนิเวศน้ำจืดแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมและตามไปให้ทัน ขณะที่เราตามรอยสัตว์ป่านานาชนิด ในอู่ข้าวอู่น้ำของอเมริกา ที่อาศัยอยู่อย่างอิสระในถิ่นธรรมชาติของมัน โดยไม่ถูกขัง ไปค้นหาว่าเหล่าสัตว์อยู่กันที่ไหน โดยไม่ถูกขัง เรียกกันว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ แถบมิดเวสต์มีพื้นที่เพาะปลูกที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก และขึ้นชื่อเรื่องข้าวโพดและปศุสัตว์ ที่นี่ชาวไร่ปลูกข้าวโพดและข้าวสาลีมากกว่าที่ใดในโลก ซึ่งเป็นเรื่องจริงมากๆในรัฐวิสคอนซิน แม้ว่าจะขึ้นชื่อในเรื่องผลผลิตจากนม แต่วิสคอนซินเป็นผู้นำประเทศในการส่งออกแครนเบอร์รี่ หางนม โสม และข้าวโพดหวาน ในแถบมิดเวสต์นี้มีน้ำมากจนไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร รัฐวิสคอนซินอยู่ระหว่างแม่น้ำมิสซิสซิปปีและทะเลสาบมิชิแกน วิสคอนซินคุยโวว่ามีทะเลสาบน้ำจืดถึง 15,074 แห่ง และมีลำธารและแม่น้ำมากกว่า 7,000 สาย จริงๆ แล้วหากนำแม่น้ำและลำธารในวิสคอนซินมาเรียงต่อกัน จะได้ระยะทางถึง 26,000 ไมล์ ซึ่งยาวกว่าความยาวรอบโลกเกือบ 2,000 ไมล์เลยนะครับ เพราะมีน้ำจืดมากขนาดนี้ จึงเข้าใจได้ง่ายว่าทำไมวิสคอนซินถึงเป็นที่นิยมสำหรับเหล่าสัตว์ป่า สัตว์ที่พบได้มากในวิสคอนซินคือ American Badger Badger เป็นสัตว์ในวงเดียวกับนาก วีเซล และ Wolverine Badger ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์จอมขุด ขาหน้าอันทรงพลังของมันช่วยให้มันขุดอุโมงค์ในดินและพื้นผิวอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว พวกมันสร้างบ้านใต้ดิน ที่เรียกว่าช่องหรือโพรง เพื่อเป็นที่กำบังและนอน แบดเจอร์เป็นสัตว์ที่ขุดได้เร็วที่สุดในโลก และแข็งแรงที่สุดหากเทียบกับขนาดของมัน American Badger ในมิดเวสต์เคยถูกพบเห็นว่าขุดพื้นผิวยางมะตอยในลานจอดรถ มันใช้เวลาเพียง 2 นาทีในการขุดจนหายตัวไป แบดเจอร์มีกรงเล็บเหมือนพลั่ว รองรับด้วยขาหน้าที่แข็งแรงมากๆ พวกมันเหวี่ยงดินได้สูงถึง 5 ฟุต และขุดได้เร็วกว่ามนุษย์ใช้พลั่ว พวกมันยังปรับตัวขณะขุด โดยดวงตาของมันถูกปกป้องจากขี้ดิน โดยมีเยื่อใสๆปกป้องดวงตา และขนแข็งๆที่ช่วยให้หูของมันไม่เลอะดิน บ้านหรือช่องใต้ดินเหล่านี้มักทำขึ้นอย่างซับซ้อน อุโมงค์ส่วนใหญ่ลึก 6-8 ฟุต และยาว 20-30 ฟุต กว่าจะถึงห้องโถงกลาง ซึ่งจะถูกยกขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำท่วม ห้องที่เล็กกว่าก็ถูกขุดใต้ดินเพื่อใช้เป็นห้องน้ำ และโพรงของมันมีทางเข้าออกหลายทาง โพรงที่ถูกใช้โดยแบดเจอร์หลายรุ่น อาจมีทางออกถึง 30-40 ทางเลย และอุโมงค์อาจลึกได้ถึง 15 ฟุต ส่วนใหญ่แบดเจอร์จะขี้อาย แต่พวกมันก็กล้าหาญด้วย พวกมันจะสู้กับสัตว์ที่ใหญ่กว่าได้หากถูกข่มขู่ Wolverine เป็นสัตว์ทรงพลังที่คล้ายหมีตัวเล็กๆ แต่มันเป็นสัตว์ในวงวีเซลที่ตัวใหญ่ที่สุด Wolverine เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ว่องไวที่สุดในโลก พวกมันตะลอนไปทั่วภูมิประเทศที่โหดร้าย พื้นที่ขรุขระห่างไกลและดิบเถื่อน พวกมันหาตัวได้ยากและมีน้อย พวกมันน้ำหนักเพียง 30 ปอนด์ แต่มีคุณลักษณะและชื่อเสียงในหลายๆด้าน Wolverine มีความสามารถในการปกป้องอาหารของมันจากฝูงหมาป่า เสือภูเขา และหมีกริซลี่ หากเทียบกับขนาดของมัน มันถือได้ว่าแข็งแรงที่สุดในหมู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม Wolverine มีความแข็งแรงมาก และสามารถเดินทางได้ระยะไกลโดยไม่ต้องหยุดพัก Wolverine จะเดินทางไปทั่วพื้นที่เป็นอาณาบริเวณกว้างถึงประมาณ 500 ตารางไมล์ พื้นที่บ้านของมันใหญ่กว่าบ้านของหมีกริซลี่ทั่วๆไป และมันจะแบ่งปันพื้นที่เฉพาะกับครอบครัวใกล้ชิด เพราะมันเป็นสัตว์ที่หวงที่มาก ฉะนั้นสัตว์อื่นๆห้ามบุกรุกเด็ดขาด Wolverine มีกรามและฟันที่แข็งแรงมาก และสามารถฉีกซากสัตว์และบดจนถึงกระดูก พวกมันโหดมาก จนเป็นที่รู้กันว่ากินกระดูกและฟันของเหยื่อ โอ้พระเจ้า ผมไม่รู้คุณน้องคุณหนูจะคิดยังไง แต่ผมจะไม่ไปยุ่งกับ Wolverine เด็ดขาดเลย เหยื่อเข้ามาอยู่ในระยะคอยาวและปากแหลมๆของมัน ด้วยการจิกด้วยปากแหลมอย่างรวดเร็ว เหยื่อก็ถูกจับและกลืนลงไปทั้งตัว ไม่ว่าจะเดินย่ำตรงริมแม่น้ำหรือบินร่อนอยู่บนท้องฟ้าด้วยจังหวะเนิบช้า นกกระสาใหญ่สีน้ำเงินก็เป็นภาพที่น่ามองครับ และด้วยลำคอที่พิเศษของมัน เราสามารถแยกมันออกจากนกใหญ่อีกชนิดในวิสคอนซินได้เสมอ นั่นคือนกกระเรียนเนินทราย วิสคอนซินเป็นที่เดียวในโลกที่คุณสามารถเห็นนกกระเรียน 15 สายพันธุ์ แต่อาจพูดได้ว่าไม่มีนกชนิดไหนที่มีชื่อเสียงในวิสคอนซินมากไปกว่านกกระเรียนเนินทราย การชุมนุมประจำปีของนกกระเรียนเนินทรายถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยที่สุดของอเมริกา ซึ่งเรียกผู้คนจากทั่วโลกให้มาชมการย้ายถิ่นฐานขนาดใหญ่ของพวกมันได้ นกกระเรียนเนินทรายเป็นนกที่สวย สง่า และอายุยืน ซึ่งสร้างความตื่นตะลึงให้ผู้คนมานานหลายร้อยปีแล้ว ในขณะที่นกกระเรียนเนินทรายมีชื่อเสียงในเรื่องการย้ายถิ่นฐานหมู่ แต่เสียงร้องและการเต้นระบำของพวกมันทำให้พวกมันเสียชื่อ ถูกต้องแล้ว นกกระเรียนเนินทรายสามารถร้องและเต้นระบำได้ นกกระเรียนเป็นสัตว์ที่มีคู่เพียงตัวเดียว และจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต พิธีกรรมการเกี้ยวพาราสีที่ซับซ้อนนี้ ช่วยให้ตัวผู้และตัวเมียค้นพบคู่ที่เหมาะสม อันดับแรก แต่ละคู่จะเปล่งเสียงในพฤติกรรมที่เรียกว่า Unison Calling พวกมันจะเอนหัวไปด้านหลัง และเปล่งเสียงประสานออกมา และใส่ทุกอย่างลงไปในเพลงรักอันหวานซึ้ง ต่อมาตัวผู้จะเต้นระบำและโค้งคำนับ เพื่อดึงความสนใจจากตัวเมีย เมื่อตัวเมียถูกใจ มันจะร่วมเต้นระบำด้วย พวกมันจะขยับอย่างพร้อมเพรียงกัน เหมือนเป็นภาพสะท้อนกันและกัน ซึ่งช่วยสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น การเต้นระบำอาจดำเนินไปเพียงไม่กี่นาที หรืออาจหลายชั่วโมง จนกว่าพวกมันจะสบายใจ และพร้อมจะผสมพันธุ์กัน เมื่อมันจับคู่กันได้แล้ว พวกมันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต กวางเป็นสัตว์ในวงเซอร์วิแดเช่นเดียวกับกวางมูส เรนเดียร์ เอลค์ และอื่นๆ และนี่คือกวางหางขาว หางขาวหมายถึงด้านใต้ของหางที่เป็นสีขาว ซึ่งจะโชว์ให้เห็นและแกว่งไปมาหากมันรู้สึกถึงภัย พวกมันจะยกหางขึ้นเพื่อโชว์ส่วนสีขาวเพื่อเตือนภัยให้กวางตัวอื่นรู้ ตัวเมียจะยกหางขึ้นเพื่อให้ลูกกวางตามมันได้ง่ายๆ กวางตัวผู้เรียกว่าบัคสามารถสังเกตได้ง่ายในฤดูร้อนและใบไม้ร่วง จากเขาอันโดดเด่นของมัน ซึ่งจะงอกทุกปีและหลุดออกในฤดูหนาว รู้หรือไม่ว่าเขากวางเป็นเนื้อเยื่อที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก เขาไม่ได้ถูกใช้เป็นอาวุธสู้กับผู้ล่า แต่มันถูกใช้ในช่วงฤดูสืบพันธุ์ ในช่วงฤดูสืบพันธุ์ กวางตัวผู้จะใช้เขาของมันเพื่อสู้แย่งความสนใจจากตัวเมีย หลังจากตัวผู้ชนะความสนใจของตัวเมียได้ พวกมันจะผสมพันธุ์กัน และโดหรือกวางตัวเมียจะมีลูกหนึ่งหรือสองตัวในฤดูใบไม้ผลิหรือต้นฤดูร้อน ลูกกวางจะเป็นสีน้ำตาลและมีจุดสีขาว ลูกกวางจะอยู่กับแม่ของมันประมาณ1 ปี ทารกเกิดใหม่หรือฟอนจะเดินก้าวแรกภายในครึ่งชั่วโมงหลังเกิด พวกมันต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็ว เพราะแม่กวางมักจะย้ายกวางน้อยออกจากที่เกิดภายใน3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถือว่าเร็วมาก โอ้แม่กวางให้เวลากันหน่อยสิ พวกมันเพิ่งเกิดเอง หากแม่กวางไม่ย้ายลูกไปภายใน3 ชั่วโมง ผู้ล่าอาจมาแอบซุ่มและรอจังหวะจู่โจม เวลาออกหาอาหาร แม่กวางจะทิ้งลูกน้อยไว้ในที่ซ่อนครั้งละประมาณ4 ชั่วโมง ขณะที่รอแม่ของมันกลับมา ลูกกวางจะนอนราบกับพื้นและยืดคอทำให้มันสามารถอำพรางตัวบนพื้นป่าได้ดี เนื่องจากลูกกวางไม่มีกลิ่น พวกมันจึงไม่ถูกพบโดยศัตรู และผู้ล่าจะเดินผ่านมันไป กวางหางขาวเป็นสัตว์ขี้เล่นและอยากรู้อยากเห็น และหากมันเกิดสนใจอะไรเข้า มันมักจะหยุดจ้องและศึกษาสิ่งนั้น และหากมันสนใจมากๆ มันจะสนองความอยากรู้อยากเห็นของมัน กวางเป็นสัตว์กินพืช และมันมักจะหาของกินตลอดเวลาเพราะมันต้องการพืชประมาณ7 ปอนด์ใน1 วัน กวางหางขาวขี้กลัวและขี้อายที่สุดในบรรดากวางทั้งหลาย และกวางตัว อะไรเป็นโจรมืออาชีพและใส่หน้ากากปลอมตัว หากคุณเดาว่าแรคคูน ก็ถูกเผงเลยแรคคูนหน้ากากโจรมีอยู่จำนวนมากจนเรียกว่ามันมีอยู่แทบทุกที่ ทำไมนะเหรอก็เพราะพวกมันกินแทบทุกอย่างไงล่ะครับ คำว่าแรคคูนมาจากภาษาอินเดียนแอลกองเกียน คำว่าอารากูนซึ่งแปลว่าถูไถด้วยมือ ในช่วงทศวรรษ 1700 นักล่าอาณานิคมอเมริกันทิ้งตัว A ในคำว่าอารากูนและชื่อจึงเปลี่ยนเป็นแรคคูนแรคคูนเป็นสัตว์อยากรู้อยากเห็นมีเอกลักษณ์และฉลาด ในระดับ IQ ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแรคคูนมี IQ สูงกว่าแมวและน้อยกว่าลิงนิดเดียว มันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวง่ายและใช้เท้าหน้าที่คล่องแคล่วและนิ้วยาวในการหาและหยิบจับอาหาร ด้วยความฉลาดและเท้าหน้าที่คล่องแคล่วของมันแม้แต่แรคคูนที่ประสบการณ์น้อยก็สามารถเปิดฝาขวดโหลเปิดจุกขวดและเปิดสลักกลอนประตูได้อย่างง่ายดาย พวกมันมักหยิบจับอาหารด้วยเท้าหน้าของมันและตรวจสอบ บางครั้งก็เอาอาหารจุ่มน้ำและดึงส่วนที่ไม่ต้องการออกไปทำให้เราคิดว่าแรคคูนกำลังล้างอาหารอยู่ แต่การที่มันจุ่มอาหารลงในน้ำหลายๆ ครั้งไม่ใช่ว่ามันจะล้างอาหาร แต่มันเป็นการช่วยให้อุ้งเท้าของมันสัมผัสได้ดีขึ้น ทำให้มันรับรู้ข้อมูลได้มากขึ้นอย่างเช่นรูปทรงพื้นผิวของสิ่งที่มันกำลังจะกินนั่นเอง นี่คือสัตว์อีกชนิดที่ทำงานกับมือได้ยอดเยี่ยมมากๆ เจ้าเพื่อนตัวน้อยตัวนี้เรียกว่าบีเวอร์ ดูเหมือนว่ามันกำลังคัน และมันกำลังทำความสะอาดตัวเอง บีเวอร์ใช้อุ้งเท้าพิเศษของมันแปรงขนและจับปรสิต หลังจากปรสิตออกไปแล้วพวกมันจะทาน้ำมันทั่วตัวของมัน แต่ดูหน่อยนะว่ามีใครมองอยู่หรือเปล่า ไม่มีทางสะดวก ขณะที่แปรงขนโดยไม่มีใครมองอยู่ บีเวอร์จะทาน้ำมันกันน้ำที่มันหลั่งออกมาจากต่อมที่อยู่ ใกล้ๆหางน่ะ น้ำมันนี้จะกันขนมันจากน้ำและช่วยให้มันทำงานได้นานขึ้นและพักน้อยลง บีเวอร์เป็นสายพันธุ์หนูที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และน่าจะเป็นสัตว์ที่ขยันที่สุดในอาณาจักรสัตว์ บีเวอร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกึ่งน้ำ มันใช้ชีวิตส่วนหนึ่งในน้ำและส่วนหนึ่งอยู่บนบก ร่างกายของมันถูกออกแบบให้ใช้ชีวิตได้ทั้งสองแบบ เท้าพังผืดของมันทำหน้าที่เหมือนตีนกบ และหางแบนของมันใช้เป็นไม้พาย ซึ่งช่วยให้มันเคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และขนกันน้ำยังช่วยไม่ให้มันหนาวตายอีกด้วย คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ยุ่งเป็นตัวบีเวอร์เลยไหม เพราะบีเวอร์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ขยันที่สุดในโลก บีเวอร์เป็นรองเพียงแค่มนุษย์ในเรื่องความสามารถในการใช้ประโยชน์ และเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของมัน บีเวอร์ทำสระน้ำด้วยการสร้างเขื่อนข้ามขวางลำธาร เขื่อนจะกักน้ำไว้และเกิดเป็นสระน้ำลึก ต่อมามันก็สร้างบ้านรูปโดมที่เรียกว่ากระโจม ซึ่งสร้างจากกิ่งไม้และโคลนจากกลางสระน้ำนั่นเอง กระโจมบีเวอร์เหล่านี้สามารถเข้าถึงได้จากทางเข้าใต้น้ำทำให้มันปลอดภัยจากศัตรู บีเวอร์เป็นสัตว์ที่น่าทึ่ง แต่โชคไม่ดีที่ประชากรบีเวอร์ลดลงอย่างมาก สระน้ำของบีเวอร์เป็นที่อยู่สำคัญของสัตว์หลายชนิด พื้นที่ชุ่มน้ำที่พวกมันสร้างเป็นระบบนิเวศที่มีประสิทธิภาพทางชีวภาพมากที่สุดในโลก บีเวอร์สร้างสระน้ำที่เพิ่มจำนวนพืช นก และสัตว์ป่าหลากหลายชนิด พัฒนาคุณภาพน้ำและเพิ่มประชากรแซลมอนและปลาเทราต์ด้วย สัตว์เพียงหนึ่งชนิดนี้เป็นกุญแจที่ช่วยอีกเป็นร้อยชนิด สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เกือบครึ่งหนึ่งในอเมริกาเหนือ คือสัตว์ที่ต้องอาศัยในที่ชุ่มน้ำและเขื่อนของบีเวอร์เป็นวิธีการที่สำคัญในการสร้างแหล่งชุ่มน้ำจืดโดยธรรมชาติ นี่เป็นวิธีการบางอย่างที่หนูๆพอจะช่วยได้นะครับ อันดับแรกไปคุยกับพ่อแม่ของตัวเอง เรียนรู้วิธีการรับบีเวอร์มาเลี้ยง และช่วยกันเลี้ยงดูสัตว์ที่น่าทึ่งชนิดนี้ หรือขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยบริจาคออนไลน์ ให้แก่ศูนย์อนุรักษ์บีเวอร์ที่ไหนก็ได้ ช่วยกันทำในส่วนของตัวเอง และอนุรักษ์เจ้าบีเวอร์ และระบบนิเวศบนดินที่มีค่าที่สุดในโลกไว้นะครับ เราหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาในวิสคอนซินครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า ไปสำรวจชีวิตสัตว์ป่าในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ อย่างอิสระเสรีและไม่ถูกขัง